คิดอยากกินขนมจีนเส้นแห้งนะคะ ก็เลยสั่งมาในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ได้ทั้งหมด สิบสอง ห่อนะคะ ของเรณูนคร มีหลายโปรโมชั่นให้เลือกนะคะ ใครสนใจโปรโมชั่นไหนเลือกได้เลยนะคะ หนึ่งชุด สิบ ห่อก็มี สอง ชุด ยี่สิบ ห่อก็มี สาม ชุด สามสิบ ห่อแถม ห้า ก็มีนะคะ คุณสามารถกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ ทางร้านค้าเขาน่ารักมากเลยแถมขนมให้ด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท มีทั้งหมดกี่ห่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองห่อค่ะ
ท้องค่ะ
ก็เริ่มร้องแล้วค่ะ ทำกินกันเลยค่ะ ก่อนอื่นลวกผักบุ้งก่อนนะคะ ตามด้วยลวกขนมจีนเรณูนคร เส้นเหนียวเล็กนุ่มดีมาก เอาไห่ปวดเคี้ยวคกบัดทีนี้เว้าลาวดีกว่า
เลย
<laughs> ทีนี้ก็มาจับหัวนะคะ จับหัวใส่กะละมังไว้ ใส่กะละมังเรียบร้อยแล้วก็มาซอยผักใส่นะคะ เพื่อจะทำยำขนมจีนเส้นแห้งของเรณูนครนะคะ ก็เอาน้ำยำมาเทแล้วก็คนๆๆแล้วก็ที่นี่ก็สวบเลยจ้า ทำยำรอบนี้ใส่ปูนาดองด้วยนะคะ โคตรมันเลยอะ ปูนาดองมันจัง มันดีแซ่บแซ่บแซ่บทั้งขนมจีน เส้นแห้งของเรนูแล้วก็อ่าปูนาดองนะ มันมาก กำลังมัน มันจัง มันแท้ๆเลย ดูไหมคะกิน